ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Miga Moon เด็กชายตัวเล็กๆคนนี้เป็นคนดื้อรั้นและหัวร้อน และแน่นอนว่านั่นทำให้เขาเองต้องตกอยู่ในสถานการณ์บางอย่างที่ยากจะแก้ไข แต่ก็ทำให้การผจญภัยของนาจาน่าสนุกสนานยิ่งนัก ธิดาคนโตของผู้ปกครองสวรรค์ได้แต่งงานกับแม่ทัพใหญ่ นามว่าหลี่จิ้ง บุตรของนางมีชื่อว่า จินจา มูจา และนาจา ตอนที่นางตั้งท้องนาจานั้น นางฝันว่ามีนักบวชลัทธิเต๋าเข้ามาในห้องของนาง และพูดกับนางว่า จงรับบุตรแห่งสวรรค์ไว้โดยพลัน และก็ปรากฏประกายมุกพุ่งตรงเข้ามาที่ตัวของนาง นางจึงตกใจตื่นจากฝัน และตอนที่นาจาจุติยังโลกนั้น เหมือนมีก้อนเนื้อกลมๆกำลังหมุนวนเหมือนวงล้อ และทั้งห้องก็อบอวลไปด้วยกลิ่นแปลกๆ และมีแสงสีแดงเลือดหมูไปทั่ว หลี่จิ้งตกใจกลัวกับภาพที่ปรากฏ เขาจึงใช้ดาบฟันก้อนกลมๆนั้น แล้วก็มีเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ กระโดดออกมา ทั่วทั้งร่างกายแวววาวด้วยรัศมีสีแดงเลือดหมู ส่วนใบหน้านั้นอ่อนนุ่มและขาวราวกับหิมะ ที่แขนขวาของเขามีปลอกแขนสีทองสวมไว้ และรอบๆต้นขาของเขามีผ้าไหมสีแดงเลือดหมูพันไว้ มันสะท้อนแสงเจิดจ้า จนทำให้ตาพร่ามัวไปชั่วขณะ เมื่อหลี่จิ้งเห็นเด็กชายนั้น เขาก็นึกสงสารจนไม่อาจสังหารได้ ในขณะที่ภรรยารักเด็กชายคนนั้นอย่างล้นใจ เมื่อผ่านไป3 วัน บรรดามิตรสหายของเขามาร่วมอวยพร พอพวกเขานั่งลงรับประทานอาหารเพื่อเฉลิมฉลอง นักบวชลัทธิเต๋ารูปหนึ่งก็เดินเข้ามาและกล่าวว่า ข้าคือปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ เด็กชายคนนี้คือไข่มุกสุกใสแห่งการเริ่มต้นของสรรพสิ่ง ขอมอบให้เป็นบุตรของเจ้า กระนั้นเด็กคนนี้อารมณ์รุนแรงและเกเร เขาจะฆ่าคนมากมาย ดังนั้นข้าจะรับเขาเป็นศิษย์เพื่อกล่อมเกลาให้เขาอ่อนโยนลง หลี่จิ้งโค้งคำนับเพื่อขอบคุณ แล้วผู้ยิ่งใหญ่ก็หายตัวไป เมื่อนาจาอายุได้7 ปี เขาก็หนีออกจากบ้าน เขาไปถึงแม่น้ำก้าวโค้ง ซึ่งเป็นลำน้ำสีเขียวไหลริน และมีแนวต้นหลิวเหงาๆขนาบสองฝั่ง วันนั้นอากาศร้อน นาจาจึงลงไปเล่นน้ำเพื่อให้เย็นลง เขาปลดผ้าไหมสีแดงเลือดหมูออก และโบกสะบัดในน้ำเพื่อซักล้าง แต่ในขณะนาจานั่งโบกผ้าอยู่นั้น ปราสาทของราชามังกรแห่งท้องทะเลตะวันออก ก็สั่นสะเทือนจนถึงรากฐาน ดังนั้น ราชามังกรจึงส่งเทพปกรณัมที่แลดูน่ากลัว มาค้นหาว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดการสั่นสะเทือนนั้น ทันทีที่เทพปกรณัมเห็นเด็กชาย เขาก็ดุ แต่นาจาแค่เงยหน้าขึ้นมองและกล่าวว่า ตัวอะไรหน้าตาประหลาด พูดได้ด้วยเหรอนี่ สิ่งนี้ทำให้เทพปกรณัมโกรธเคือง เขาจึงกระโจนขึ้นฟันนาจาด้วยขวาน เด็กชายขว้างห่วงสีทองเข้าใส่เทพปกรณัมเพื่อป้องกันตน มันกระแทกใส่หัวของเทพปกรณัมจนสิ้นชีพ นาจาหัวเราะและพูดออกมาว่า แล้วเขาก็ตายและทำให้ห่วงของข้าเปื้อนเลือด นาจาก็นั่งลงบนก้อนหินเพื่อล้างห่วง จากนั้นปราสาทคริสตัลของมังกรเริ่มสั่นสะเทือนราวกับว่าจะพังทลาย และทวารบาลรายงานให้ราชามังกรทราบว่า เทพปกรณัมถูกเด็กชายคนหนึ่งสังหารแล้ว ดังนั้น ราชามังกรจึงส่งบุตรของตนไปจับตัวเด็กชายมา เด็กชายนั่งลงบนหลังของสัตว์ร้ายที่โผล่พ้นน้ำ พร้อมเสียงดังราวฟ้าร้องจากคลื่นลูกใหญ่ นาจายืดตัวขึ้นและพูดว่า นั่นคือคลื่นลูกใหญ่ ทันใดนั้น เขาก็เห็นสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากคลื่น พร้อมกับชายหนึ่งคนที่ถืออาวุธ นั่งอยู่บนคลื่นนั้น ชายคนนั้นตะโกนเสียงดังว่า ใครฆ่าเทพปกรณัมของข้า นาจาตอบว่า เทพปกรณัมต้องการฆ่าข้าก่อน ดังนั้นข้าจึงฆ่าเขา มันก็ไม่แตกต่างอะไรกันไม่ใช่หรอ แล้วชายคนนั้นก็ถูกฟันด้วยง้าว แต่นาจากล่าวว่า บอกข้าก่อนว่าเจ้าคือใคร ก่อนเราทั้งสองจะสู้กัน ข้าคือบุตรของราชามังกร นั่นคือคำตอบ นาจาจึงตอบกลับไปว่า อย่ายั่วให้ข้าโกรธด้วยความรุนแรงของเจ้า ไม่งั้นข้าจะถลกหนังของเจ้า รวมไว้กับหนังปลาช่อนแก่ๆพ่อของเจ้า จากนั้นมังกรก็เดือดดาลด้วยความโกรธ และบุกเข้าใส่เขาอย่างดุเดือด แต่นาจาโยนผ้าสีแดงเลือดหมูขึ้นไปบนอากาศ จนสว่างวาบคล้ายลูกไฟ และขว้างใส่หน้าอกของมังกรหนุ่ม นาจาหยิบห่วงสีทองฟาดลงบนหน้าผาก จนผู้โจมตีกลับคืนร่างที่แท้จริงเป็นมังกรสีทอง ก่อนสิ้นใจล้มลง นาจาหัวเราะและพูดว่า ข้าเคยได้ยินคำบอกเล่าว่าเส้นเอ็นของมังกรเอามาทำเชือกได้อย่างดี ข้าจะดึงออกมาและนำไปให้พ่อเอาไว้รัดเสื้อเกราะ และเขาก็ดึงเส้นเอ็นหลังของมังกรออกมาและนำกลับบ้าน ในขณะเดียวกัน ราชามังกรโกรธจัด จึงรีบไปหาหลี่จิ้งบิดาของนาจา และสั่งให้มอบตัวนาจาให้เขา แต่หลี่จิ้งตอบว่า ท่านต้องเข้าใจผิดแน่ บุตรชายของข้าอายุเพียง7 ขวบเท่านั้น คงไม่อาจกระทำผิดดังกล่าวได้ ในขณะที่พวกเขาทะเลาะกันอยู่ นาจาก็วิ่งเข้ามาและตะโกนบอกพ่อว่า ท่านพ่อ ข้าเอาเส้นเอ็นมังกรมาไว้ให้ท่านใช้รัดเสื้อเกราะนะ ตอนนั้นเอง ราชามังกรร้องไห้โฮ แล้วด่าว่าอย่างเดือดดาล จากนั้นเขารีบออกไป พร้อมส่งเสียงร้องอย่างเกรี้ยวกราด ทั้งขู่ว่าจะนำเรื่องของหลี่จิ้งไปรายงานให้ผู้ปกครองแห่งสวงสวรรค์ทราบ หลี่จิ้งตื่นตระหนกมาก เขาเล่าเหตุการณ์ให้ภรรยาฟัง และทั้งคู่ก็ร่ำไห้ อย่างไรก็ตาม นาจามาหาพวกเขาและพูดว่า ท่านพ่อท่านแม่ ร้องไห้ทำไมกัน ข้าจะไปพบปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ และท่านรู้ว่าจะต้องทำอย่างไร และทันทีที่เขากล่าวจบ เขาก็หายตัวไป เมื่อปรากฏตัวต่อหน้าปรมาจารย์ เขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ท่านปรมาจารย์กล่าวว่า เจ้าต้องรดไปสวรรค์ก่อนมังกร เพื่อป้องกันไม่ให้เขากล่าวหาเจ้า ทันใดนั้นเอง เขาก็เสกเวทมนต์อะไรบางอย่าง แล้วนาจาก็พบว่าตนเองนั้น นั่งอยู่ใกล้ๆกับประตูสวรรค์ และกำลังรอคอยมังกรอยู่ ขณะนั้นยังเช้าอยู่ ประตูแห่งสวงสวรรค์ยังไม่เปิด และยังไม่มีทวารบาลมาเฝ้าระวัง แต่มังกรกำลังปีนขึ้นมาแล้ว นาจาได้รับเวทมนต์ล่องหนหายตัวจากปรมาจารย์ และใช้ปลอกแขนเหวี่ยงมังกรลงไปนอนกับพื้น และเข้าจู่โจมอย่างรุนแรง มังกรต่อต้านและกรีดร้อง โน่นหนอนแก่ๆกำลังตะเกียกตะกาย นาจากล่าว ข้าไม่สนใจหรอกว่าจะถูกโจมตีหนักแค่ไหน ข้าจะรีบถอดเกล็ดของมันออก เมื่อพูดดังนั้นแล้ว เขาเริ่มฉีกชุดเต็มยศของมังกรออก และถอดเกล็ดบางส่วนใต้แขนซ้ายของมัน จนเลือดสีแดงไหลซิบ มังกรไม่อาจทนความเจ็บปวดได้ และร้องขอชีวิต ก่อนที่นาจาจะปล่อยตัวเขาไป เขาขอให้มังกรสัญญาก่อนว่าจะไม่ร้องทุกข์ จากนั้นมังกรก็กลายร่างเป็นงูเขียวตัวน้อย นาจาจับมันใส่ไว้ในแขนเสื้อแล้วพากลับบ้าน แต่ยังไม่ทันจับงูตัวน้อยออกจากแขนเสื้อ มันก็ปลอมตัวเป็นมนุษย์ และสาบานว่าจะลงโทษหลี่จิ้งให้สาสม จากนั้นมันก็หายตัวไปในพริบตา ตอนนี้หลี่จิ้งโกรธบุตรของเขาเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นแม่ของนาจาจึงให้เขาไปอยู่หลังบ้าน เพื่อให้พ้นจากสายตาพ่อ นาจาจึงหายตัววับไป และกลับไปหาปรมาจารย์ของเขา เพื่อถามว่าควรทำอย่างไรเมื่อมังกรกลับมา หลังจากได้รับคำแนะนำแล้ว นาจาก็กลับบ้าน เมื่อถึงบ้าน เขาพบว่าราชามังกรแห่งท้องทะเลทั้งสี่รวมตัวกันและมัดตัวพ่อแม่ของเขาไว้เพื่อลงโทษ นาจาวิ่งเข้ามาและตะโกนเสียงดัง ข้าขอรับโทษกับสิ่งที่ได้ทำทั้งหมด พ่อแม่ของข้าไร้มลทิน ท่านอยากจะลงโทษอย่างไรก็ให้มาลงกับข้านี่ ชีวิตแลกชีวิต มังกรกล่าว ย่อมได้ ถ้าอย่างนั้นข้าจะทำลายตนเอง และเขาก็ทำเช่นนั้น มังกรจากไปอย่างพอใจ ในขณะที่แม่ของนาจาฝังร่างลูกน้อยไว้และร่ำไห้อย่างหนัก แต่ดวงวิญญาณของนาจาล่องลอยขึ้นไปบนอากาศ และถูกลมพัดพาไปยังถ้ำของปรมาจารย์ ท่านจับดวงวิญญาณของเขาไว้ และพูดว่า เจ้าต้องปรากฏตัวให้แม่ของเจ้าเห็น นับระยะทาง100 กว่าลี้จากบ้าน มีหน้าผาเขียวชอุ่มตั้งโดดเด่น บนหน้าผา นางต้องสร้างวิหารให้กับเจ้า และหลังจากเจ้าอิ่มเอมใจกับธูปหอมที่มนุษย์นำมาบูชาเป็นเวลา3 ปี เจ้าจะกลับมามีร่างกายเป็นมนุษย์อีกครั้ง นาจาปรากฏตัวให้แม่เห็นในฝัน และส่งข้อความทั้งหมดนั้นให้นาง นางตื่นขึ้นทั้งน้ำตา แต่หลี่จิ้งโกรธมากเมื่อนางเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง มันสาสมแล้วที่เขาโดนสาปแช่งให้ตายไป เจ้าคิดถึงเขาตลอด เขาถึงมาหาเข้าฝัน ไม่ต้องไปสนใจหรอก นางจึงไม่พูดอะไรอีก แต่นับจากนั้น นาจาก็มาปรากฏตัวให้นางเห็นทุกวัน ทันทีที่นางหลับตา เขาก็จะยิ่งเร่งรัดความต้องการ ในที่สุด นางก็สร้างวิหารแห่งหนึ่งให้นาจา โดยไม่บอกให้หลี่จิ้งทราบ นาจาแสดงปาฏิหาริย์ยิ่งใหญ่ในวิหารนั้น บรรดาผู้ที่สวดมนต์อยู่ ต่างได้รับอานิสงส์ และผู้คนจากที่ห่างไกลพากันหลั่งไหลมาที่วิหาร เพื่อจุดธูปบูชาเขา 6 เดือนผ่านไป จากนั้นมีการฝึกซ้อมกองทัพครั้งใหญ่ หลี่จิ้งผ่านมาใกล้วิหารแห่งนั้น แลเห็นผู้คนแน่นขนาดไปทั่วเนินเขา ราวกับมดตอม หลี่จิ้งสอบถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นบนเนินเขานั้น นั่นคือเทพเจ้าองค์ใหม่ ผู้ซึ่งกำลังแสดงปาฏิหาริย์ยิ่งใหญ่ จนผู้คนหลั่งไหล ใกล้ไกลต่างพากันมาบูชา เทพเจ้าอะไรเหรอ หลี่จิ้งถาม พวกเขาไม่กล้าปกปิดว่าใครคือเทพเจ้านั้น ตอนนี้หลี่จิ้งโกรธมาก เขาเร่งม้าให้วิ่งขึ้นภูเขา และเป็นจริงดังว่า หน้าประตูวิหารเขียนว่าศาลเจ้าของนาจา และภายในนั้นมีรูปลักษณะของนาจา เช่นเดียวกับตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ หลี่จิ้งกล่าวว่า เมื่อเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้านำความโชคร้ายมาสู่พ่อแม่ ตอนนี้เจ้าตายแล้ว ยังมาหลอกลวงผู้คนอีก ช่างน่ารังเกียจนัก พอพูดจบ เขาก็ดึงแส้ออกมา หวดใส่รูปเคารพของนาจา จนแหลกละเอียดเป็นชิ้นๆ จากนั้นเขาก็เผาวิหาร เหลือแต่เถ้าถ่าน บรรดาผู้ที่มากราบไหว้รุมประณามเขา สุดท้ายเขาก็กลับบ้าน บัดนี้ นาจาปราศจากวิญญาณไปแล้ว เมื่อเขากลับมาก็พบว่าวิหารถูกทำลาย และภูตแห่งภูเขาเล่าให้เขาฟังโดยละเอียด นาจารีบไปหาปรมาจารย์ทั้งน้ำตา บอกเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านยั่วยุให้โกรธและพูดว่า เป็นความผิดของหลี่จิ้ง ในเมื่อเจ้าได้ฟื้นฟูร่างให้แก่พ่อแม่แล้ว เจ้าก็ไม่ต้องกังวลอะไรอีก ทำไมเขาต้องระงับความอิ่มเอิบใจของเจ้าจากกลิ่นธูปหอมนั้นด้วยนะ จากนั้นปรมาจารย์ก็เสกต้นบัวและมอบเป็นของขวัญแห่งชีวิต แล้วใส่ดวงวิญญาณของนาจาไว้ในนั้น เมื่อทำเช่นนั้นแล้วท่านก็กล่าวเสียงดังว่า เจ้าจงบังเกิด พลันได้ยินเสียงลมหายใจและนาจาก็ผุดขึ้นมาอีกครั้ง ในรูปลักษณ์ของเด็กชายตัวน้อย เขาโผล่ออกมาต่อหน้าปรมาจารย์และกล่าวขอบคุณ เขาได้มอบหอกเพลิงวิเศษ นับจากนั้นนาจามีวงล้อสองวงใต้ฝ่าเท้าของเขา วงล้อลมและวงล้อไฟ ด้วยสองสิ่งนี้เขาสามารถเหาะขึ้นไปในอากาศได้ อาจารย์ยังมอบถุงใบหนึ่งที่ทำจากหนังเสือดำให้เขาด้วย เพื่อเอาไว้เก็บปลอกแขนและผ้าไหม ตอนนี้ นาจาตั้งใจจะลงโทษหลี่จิ้ง โดยฉวยโอกาสที่ไม่มีใครดูแลเขา นาจาฟาดสายฟ้าผ่านวงล้อใส่บิดา หลี่จิ้งวิ่งหนีไปจนเกือบหมดแรง เมื่อบุตรคนที่สองของเขา มูจา ศิษย์ของปู้เฮนผู้ศักดิ์สิทธิ์จากถ้ำนกกระเรียนขาวมาช่วยเหลือ พี่น้องทะเลาะกันอย่างรุนแรง มูจายอมแพ้ ในขณะที่นาจาตามบิดาไปอย่างไม่ลดละ หลี่จิ้งเกือบสิ้นหวัง ตอนที่เหวินชูผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งเขาห้ามังกร ซึ่งเป็นอาจารย์ของจินจาบุตรคนโตของเขา ก้าวออกมาช่วยเหลือ ซ่อนหลี่จิ้งไว้ในถ้ำ นาจาบันดาลโทสะและยืนกรานให้ส่งตัวบิดาให้เขา แต่เหวินฉู่กล่าวว่า เจ้าอาจจะทำตามความต้องการอันป่าเถื่อนของตนเองที่ไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่กับที่นี่ เมื่อนาจาเดือดดาลใส่เขา เหวินฉู่ก็ก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว เขย่าบัวเจ็ดกลีบออกจากแขนเสื้อ แล้วขว้างมันขึ้นไปบนอากาศ บังเกิดเป็นพายุหมุน เมฆหมอกเคลื่อนมาบดบังสายตา เม็ดทรายและดินปลิวขึ้นมาจากพื้น จากนั้น พายุหมุนพังครืนเมื่อถูกประทะอย่างรุนแรง นาจาเป็นลมล้มพับ เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตนเองนั้น ถูกผูกไว้กับเสาสีทองต้นหนึ่ง ที่มีแส้ทองคำ3 เส้น เพื่อไม่ให้เขาขยับได้อีกต่อไป ตอนนี้เหวินฉู่เรียกจินจาเข้ามา และสั่งให้เขาเฆี่ยนน้องชายจอมเกเร นาจาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากยืนนิ่งและขบฟัน ในความสิ้นหวังเป็นที่สุด เขาก็แลเห็นปรมาจารย์ลอยผ่านมา จึงร้องเรียก ช่วยข้าด้วยท่านอาจารย์ ปรมาจารย์ของเขาไม่สนใจ แต่เดินเข้าไปในถ้ำแทน และกล่าวขอบคุณเหวินฉู่สำหรับบทเรียนแสนสาหัสที่ได้ให้แก่นาจา ในที่สุด เขาเรียกนาจาเข้ามาหา และสั่งสอนนาจาให้อโหสิกรรมให้บิดา จากนั้นพวกเขาก็ไม่สนใจใคร และนั่งเล่นหมากรุก แต่ทันทีที่นาจาเป็นอิสระ เขาก็นึกโกรธขึ้นอีกครั้ง และออกไล่บิดา เขาไล่ทันหลี่จิ้งอีกครั้ง นักบวชรูปหนึ่งมาปกป้องหลี่จิ้งไว้ คราวนี้เป็นพระพุทธเจ้าผู้สูงส่ง พระผู้มีรัศมีเรืองรอง นาจาพยายามต่อสู้กับพระพุทธองค์ แต่ผู้มีรัศมีเรืองรองนั้นยกแขนขึ้น ปรากฏเป็นเจดีย์จากเมฆสีแดง หมุนวนรอบตัวของนาจา แล้วผู้มีรัศมีเรืองรองนั้นก็จับมือนาจาวางลงบนเจดีย์และเกิดไฟลุกไหม้ภายใน นาจาถูกเผาไหม้จนร้องเพื่อขอความเมตตา จากนั้นนาจาสัญญาว่าจะไปขออโหสิกรรมจากบิดา และเชื่อฟังตลอดไปในอนาคต จนกระทั่งนาจาได้สัญญาทั้งหมดแล้วนั้น พระพุทธเจ้าจึงทรงปล่อยตัวเขาออกจากเจดีย์และมอบเจดีย์นั้นให้หลี่จิ้ง พระพุทธองค์สอนให้เขากล่าวคำวาจาสิทธิ์ที่จะทำให้เขามีอำนาจปกครองนาจา โดยเหตุนี้ หลี่จิ้งจึงได้รับฉายาว่าราชาแห่งสวรรค์ผู้ถือเจดีย์ต่อมา หลี่จิ้งและบุตรทั้งสามของเขา จินจา มูจา และนาจา ได้ช่วยเหลือพระเจ้าอู่แห่งราชวงศ์โจว เพื่อโค่นล้มทรราชโจชิน ไม่มีใครสามารถต้านทานอำนาจของพวกเขาได้ มีเพียงครั้งเดียวที่จอมเวทคนหนึ่งประสบความสำเร็จในการทำให้นาจาเกิดบาดแผลที่แขนซ้าย ส่วนคนอื่นๆ ต้องเสียชีวิตเพราะทนพิษบาดแผลไม่ได้ แต่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่อุ้มเขาเข้าไปในถ้ำเพื่อรักษาแผล แล้วให้เขาดื่มสุราแห่งทวยเทพ3จอก และกินอินทผลัม3เม็ด เมื่อนาจาดื่มกินแล้ว จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงดังลั่นที่ลำตัวด้านซ้าย แล้วแขนอีกข้างก็งอกออกมา เขาพูดไม่ออก และตาถลนด้วยความตกใจสุดขีด แต่เหตุการณ์ยังดำเนินต่อไป เมื่อแขนโผล่ออกมาจากลำตัวอีก6แขน และมีศีรษะโผล่ออกมาอีก2ในที่สุด นาจาก็มี3เศียร8กร เขาร้องเรียกปรมาจารย์ ทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร แต่ท่านตอบว่า ทั้งหมดเป็นไปอย่างควรที่จะเป็น มีพร้อมแบบนี้จะช่วยให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้น จากนั้นท่านก็สอนเวทมนต์เพื่อทำให้แขนและศีรษะนั้นปรากฏให้เห็นได้ตามต้องการ เมื่อทรราชโจชินถูกโค่นล้มลงแล้ว หลี่จิ้งและบุตรทั้งสามถูกอัญเชิญขึ้นสู่สวรรค์ และประทับเสมอหมู่ทวยเทพ